สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาหาเทรดผลเสือนั่นเองนะครับ ก็เอาผลเสือไปเทรดกับผลอื่น ว่าผมจะได้อะไรไหม แต่ที่ผมอยากได้ก็ผลมังกรนะเออ ก็อยากได้ชิบหายเลย ผมไปกินผลอื่นไง ว่ากะจะแบบเก็บไว้ให้มัน rework โอ้โหอะไรวะ เสียดายชิบหาย เรามาดูกันว่าผลเสือราคามันจะตกขนาดไหน นายมีหรือเปล่าผลเสือเอ้ยไม่ใช่ผลมังกรนะ Dragon Fruit เวอร์ฟาเลเยอร์อะไรวะ มาคนนี้จะเทรดกับเรานะครับ เราก็มาดูกันว่าจะได้ผลดีหรือไม่ดี ทีเล็กอะ ผล control อะอืม ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลองพิมพ์บอกเขา ฉันอยากได้มังกรนะ นายมีหรือเปล่ามังกรเอานั่น เขาน่าจะไม่มีมังกรนะ ผลเสือมันตกขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่มีใครอยากได้เลย เอาไปแลกกับมังกรก็ยังไม่ได้ โอ้โห อะไรวะ ต้องมีผลคีซึเนะ บางคนผมเอาไปแลกโอ้โห ต้องการผลคีซึเนะกับผลมัง เออ ผลเสือ เพื่อจะแลกมังกรผลเดียว เฮ้ย เราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่า มา แล้วก็ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อย ฉันต้องการมังกร มีใครมีหรือเปล่านะ ใครมีผลมังกรบ้าง เขาให้ผลชาโดว์ ชาโดว์ผมก็อยากเล่นนะ ไม่ได้เล่นมานาน แต่อะไรครับเนี่ย ผลเสือมันราคาตกขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก่อนทำไมมีแต่คนอยากได้วะ คิซึเนะเข้ามา โอ้โห เรียบร้อยครับ บางคนเขาก็ไม่ค่อยอยากได้ผลเสือ อยากเก็บผลมังกรเอาไว้ rework มากกว่า แม่ เสือแม่งราคาตก เราก็ต้องแบบยังไงอะไปหาเทรดห้องไหนก็ไม่มีใครอยากได้ บางคนแม่งก็มีผลเสือในกระเป๋าอยู่แล้ว ทำไงดีวะ คิซึเนะเข้ามาเสือแม่งราคาตกเลย ก็ต้องทำใจอะนะ เฮ้ย เราต้องทำใจอะนะ อะไรอะ ไม่มีคนสนใจ ผลเสือมันราคาตกแล้วอะ ผลมังกร บางคนแม่งโลภมาก ต้องแลกผลกีซึเนะกับผลเสือถึงจะแลกมังกรได้ โอ้โห จบแล้วชีวิตวัยรุ่น Blox Fruits อืม เดี๋ยวผมจะพิมพ์บอก ผมก็พิมพ์ไม่เป็นนะ พิมพ์ไปมั่วๆ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ถ้าใครอ่านก็ดูเอาว่ามันถูกหรือเปล่า ผมจะให้ผลเสือกับเขา ไม่ได้ให้ดิ เทรดเทรด ใครจะไปให้ฟรีวะ เฮ้ย ผมไม่ให้ฟรีหรอก เก็บไว้ ยิ่งหาแลกยากอยู่ ฉันจะให้ผลเสือกับนายนะ นายเอาหรือเปล่า นายจะเอาหรือเปล่า ไม่มีใครสนใจ เฮ้ย มีคนวิ่งมาวะ ยังไง นั่นไง มีคนแปลงร่างโชว์เฮียอะไรวะ ผลเสือแม่งราคาตก อย่างที่ว่าแล้วมังกรมันจะ rework เนอะ คนเขาเลยแบบไม่ค่อยอยากจะให้ผลมังกรหรอก เนี่ยผลเสือนายต้องการหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อน ฉันต้องการมังกรอ่ะ นายต้องการผลเสือหรือเปล่า อะไรครับ เขาฟาร์มฮาคิเหรอ ฮาคิสังเกต นายต้องการผลเสือหรือเปล่าพวก เอามาล่อน เอามาล่อตาล่อใจก็ไม่มีใครอยากได้ เออ มีคนวิ่งเข้ามาวะ นายเห็นนี่หรือเปล่าเพื่อน นี่คือผลเสือนะเว้ย ให้ให้ให้จับเฉยๆให้บายให้ดูนี่ไงไง <laughs> หัวเราะ <laughs> ทรมาน ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็แค่อยากรู้ว่าราคาเสือมันตกขนาดไหนก็ตามคลิปแล้วครับ ตกชิบหายเลย